I'll be by your side. Whoa. Yeah. I wanna be with you どこにいたって気持ちはずっと離れない。 I understand 俺たまに身勝手困らせたこともあっ
ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Onmyoji กับผมมิสเตอร์ซิเวอร์นะครับ ใน part นี้เราก็จะมาเพื่อนๆมารู้จักตัวละครระดับ อาร์ หนึ่ง ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในวันที่ เก้า พฤษภานี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อุซังิมารุนะฮะก็จะเป็นกระต่ายน้อยดวงจันทร์โคมไฟอ่ะแล้วแต่คนเรียกแล้วกันตัวนี้สามารถหาได้จากศาลเจ้าเท่านั้น หรือก็คือถ้าเรามีแต้ม สองร้อย เนี่ยเราก็จะไปแลกเขาได้นะครับ วิธีอื่นไม่สามารถหาแลกได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว rare หนึ่งตัวแล้วกันนะครับ เปิดยันอะไรพวกเนี้ยไม่ได้เลยครับผมมารู้จักประวัติของเขาหน่อยเลยดีกว่านะฮะ ซีวีซึบาสะโยนากะ ปีศาจที่กลายร่างมาจากกระต่ายนิสัยขี้ขลาด ก่อนที่จะกลายร่างเป็นคน มักจะถูกรังแกโดยมนุษย์ และสัตว์มาโดยตลอด และยังสามารถจับอันตรายโดยรอบได้อย่างดี เพื่อปกป้องตัวเขาเองและพวกพ้องของมัน อันนี้ก็คือประวัตินะครับ ประวัติอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะสำหรับอุซังิมารุนะครับ แต่เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเด็ดนะครับ เมื่อปลุกพลังเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เข้าไปดูที่ศาลเจ้ากันหน่อยเลยดีกว่านะครับ นี่นั่นเองนะครับ แลกด้วยใบยันวิญญาณสองร้อยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถแลกได้เลย แลกได้ไม่จำกัดตัวละครนะครับ จะแลกเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ตัวก็สามารถแลกได้เหมือนกันนะครับ เข้าไปฮะ นี่เราก็ทำห้าดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ปลุกพลังนะครับ แนะนำว่าต้องปลุกพลังด้วย ส่วนการที่เราจะปลุกพลังนะครับ เราก็ต้องใช้มัจฉาวารีระดับต่ำ แล้วก็ระดับกลางนะครับ และก็กองอัศนีเพื่อที่เราจะปลุกพลังได้นะครับโอเค แล้วก็ประวัตินะฮะ อันแรกเลยก็คือนะครับ ทำการปลุกพลังเราจะปลดล็อกได้ อันที่สองก็คือทำการอัพเลเวลให้ถึง สามสิบ เราจะได้ดารุมะดำด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าโคตรเด็ดฮะ เพื่อนๆที่อยากหาดารุมะดำเป็นหนึ่งวิธีที่หาได้นะครับ ถ้าเราอัปเกรดอุซังิมารุนะครับ ถึงเลเวล สามสิบ แล้วก็อันที่สามนะครับ อุซังิมารุจากการประลอง สามสิบ ครั้งน่าจะชนะนะครับ แล้วก็กดกลายร่างไปเรียบร้อยฮะ จัดไปเลยดีกว่านะครับ บึ๋ง โอ้ย สุดยอดนะครับ ดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยทีเดียวนะฮะ เหมือนตัวเขาจะไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์นะครับ มีออร่าแค่ตะเกียงไฟเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูstatus ระดับ ห้า ดาวนะครับ เมื่อปลุกพลังเรียบร้อยแล้ว พลังโจมตีนะครับ อยู่ในระดับ B อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เอช พี อยู่ในระดับ S อยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ป้องกันอยู่ในระดับ B อยู่ที่ สามร้อยหก นะครับ แล้วก็ความเร็ว speed อยู่ในระดับ S อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก เลย อันนี้ค่อนข้างไว เพราะว่าตัวนี้ต้องเล่นเป็นสาย speed นิดนึงนะครับ ถ้าไม่อยากเล่นสาย speed ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงมิตามะนะฮะ critical อยู่ในระดับ C นะครับ อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วน reaction ตัวละครนะครับ อือหือ ก็ได้อยู่นะครับ อ่ะมาดู skill นะฮะ skill แรกแตกหนอ อย่าคิดว่าข้าน่ารัก พอข้าโกรธขึ้นมาทีก็น่ากลัวเหมือนกันนะ อุซังิพุ่งโจมตีเป้าหมายฝ่ายศัตรูนะครับหนึ่งเป้าหมายสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ ยิ่งอัพ damage ยิ่งเพิ่ม แต่ skill เนี้ยเอาจริงๆอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ อาจจะได้ใช้แต่ไปดู skill อื่นแล้วกันนะครับ skill ที่สองรักษา มีแต่แครอทเท่านั้นที่รักษาข้าให้หายได้ เมื่ออูซังิได้รับความเสียหายจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการได้รับแครอทหนึ่งหัว จะไม่เกิดการโจมตีต่อเนื่องและความเสียหายที่ถ่ายโอนมาจากโซชุ ถ้าเราลิงก์โซชุอยู่นะครับ และเข้าไปตีตัวอื่นที่ไม่ใช่อุซังิมารุก็จะไม่ได้แครอทนะครับผมแครอทแต่ละหัวจะเพิ่มต้านสถานะผิดปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่ม turn จะได้รับแครอทสองหัว อันนี้ถ้าเราปลุกพลังแล้วนะครับก็จะมีตรงนี้ขึ้นมา เมื่อเริ่ม turn ก็จะได้รับแครอทสองหัว และจะได้รับแครอทอีกหนึ่งหัว เมื่อทำการโจมตีอุซังิมารุมีแครอทได้มากสุดสี่หัว แครอทไม่สามารถลบล้างได้นะครับ และก็ยิ่งอัปเกรดเลเวลเข้าไปเนี่ยผลของต้านสถานะผิดปกติก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเลเวลสอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลเวลสามโอกาสที่จะได้รับแครอทเมื่อถูกโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็เลเวลสี่นะฮะต้านสถานะผิดปกติเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สูงสุดน่าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับต้านสถานะโคตรเยอะถ้ามีแครอทถึงสี่หัวนะครับผมต่อหนึ่งหัวเขาเขียนมาอย่างนี้นะฮะถ้าแปลไม่ผิดนะผมว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่โกงมากแล้วก็เลเวลห้าโอกาสที่เรารับแครอทเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะส่วน skill ที่สามนะครับผู้อารักขาหัวใจรีบไปซะห้ามแกล้งเพื่อนข้านะอุซังิให้แครอทของตัวเองทั้งหมดลบล้างสถานะหยุดนิ่งสถานะหยุดนิ่งรวมถึงแช่แข็งกลายร่างมึนงงหลับไหลของฝ่ายเราหนึ่งเป้าหมายโดยการสุ่มและทำให้แถบ turn เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเป้าหมายที่ยังติดสถานะควบคุมของสถานะเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับเมื่อใช้แครอทหนึ่งหัวสถานะเพิ่มแถบ turn จะมีผลต่อฝ่ายเราอีกหนึ่งเป้าหมายนะครับก็ถ้าเราอัพไปถึงเลเวลห้าเนี่ยผลของการเพิ่มแถบ turn นะครับก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นสาย full sup นะครับไม่มี damage เลยนอกจาก skill แรก skill เดียวก็เอามายืน sup ให้โลน damage เป็นหลักเลยนะครับสำหรับตัวอุซังิมารุนะครับสำหรับมิตามะที่แนะนำสำหรับตัวละครนี้นะฮะก็จะเป็นพวกแมวกวากฮันกอนโคนะครับพูดวาลีก็ได้นะครับแต่ไม่เหมาะกับทาง damage อย่างมากนะครับตอบโต้ก็เฉยๆนะฮะหรือจะเอาเป็นอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับมิตามะที่คนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่แต่อาจจะถึงเวลาที่ต้องใช้แล้วก็ได้นะครับคุโรเนโกะนั่นเองนะครับลดความเสียหายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถือว่าน่าจะเอามันเป็นตัวยืนได้นะครับแล้วก็มิตามะที่แนะนำสำหรับช่องสองเลยก็คือ speed หรือ เอช พี นะครับช่องที่สี่ก็คือต้านสถานะหรือ เอช พี นะครับช่องที่หกก็จะเป็น เอช พี นะครับผมไม่เน้น critical นะฮะเราจะเน้นแบบยืนต่อเนื่องเพื่อให้รับ damage ได้นั่นเองหรือจะใช้เป็นสายป้องกันก็ได้เหมือนกันแต่สายป้องกันเนี่ยอาจจะต้องทำของหนักหน่อยเพราะว่าต้องเล่นไปทางการเยอะการประมาณสักห้าร้อย หกร้อยอะไรประมาณที่ถึงจะยืนได้นะครับถ้าเราไม่เล่นเป็นเลือดทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เอาไปปรับใช้อีกทีละกันแต่ถ้าเราเล่นเป็นสายพลังป้องกันก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่สามารถเล่นได้ละกันนะฮะเดี๋ยวผมขอรับเดินลูมาดามหน่อยละกันนะครับปลดผนึกเข้าไป เรียบร้อยฮะบาเออ <laughs> ในประวัติของเขาด้วยนะฮะแต่ก็มีทริคเทคนิควิธีการอัปเกรด skill ของตัวนี้มานะครับเราจะไม่ลง skill แรกเลยนะฮะแนะนำให้เพื่อนๆเอาตัวละครของเขามาอัพกันเองนะครับโดยที่เรายังไม่ต้องทำดาวหรือปลุกพลังเพราะว่าตัวนี้เปิด skill ไว้แล้วอยู่สาม skill ด้วยกันนะครับเราสามารถกดอัปเกรดอัปเกรดตัวละครเขากันเองได้นะฮะแบบนี้นั่นเองนะครับผมถ้าได้ skill ไม่ถูกใจเราก็รีไปเรื่อยๆรีไปเรื่อยๆนะฮะอ่ะสมมุติว่า skill นี้เอ้ยมาว่าตัวนี้มานะก็อัพต่อแต่ถ้าไม่มานะครับเราก็เอาอีกตัวนึงมากินได้เลยนะครับอืม แต่ผมดันพลาดไปแล้วไงทำไปแล้วนะฮะก็ทำใจฮะเป็นหนึ่งวิธีในการที่ใช้ในการรี skill นะครับผมเผื่อที่เราได้ skill ไม่ต้องการอย่างถ้าเราไม่อยากเอา skill แรกเลยนะครับบอกได้เลยว่าต้องมาแล้วล่ะในเรื่อง skill ฮะบึบ ก็ต้องหาตัวมาอัพกันอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับอ๋อลง skill สี่ไปเพิ่มแถบ turn นะฮะเดี๋ยวเราไปลองตัวละครนี้กันหน่อยเลยดีกว่าเราก็ได้เตรียมตัวละครอีกฝ่ายนึงเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่เราจะได้เห็นผลของตัวละครนี้แบบชัดเจนนะฮะคือถ้าเราไม่มีมิตรมาในระดับหนึ่งนี่ไม่แนะนำให้เอาไปเล่นแล้วกันเพราะว่าเล่นยากมากฮะสำหรับตัวละครนี้อืมต้องมีมิตรมาก่อนนะครับแต่อีธรรมดาเลยแล้วกันฮะ ปึ๊บนี่ฮะก็จะมีแครอท อยู่ สองอันนะครับ แต่ตอนนี้มีสามแล้วฮะอัปเกรดมาบุกพลังถือว่าค่อนข้างดี ก็โยนแครอทเลยแล้วกันนะครับ เพิ่มแถบ turn ฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีก่อนโจมตีก่อนนะฮะ ก็อยู่ที่จำนวนแครอทของเรานั่นเองนะครับที่จะสุ่มให้เพื่อนๆในทีมด้วยนะครับอ่ามาแล้วฮะเพิ่มมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเห็นผลกันเลยทีเดียวนะครับเล่นถึงเล่นถึงเล่นโอเคฮะเดี๋ยวเราเอามาตีตัวน้องกระต่ายแล้วกัน แต่ถ้าเรากางโล่อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกางโล่เลนหรือจะมีพูดวาลีอยู่น้องกระต่ายจะไม่ได้รับแครอทนะครับต่อให้มีโอกาสติดเยอะขนาดไหนก็เถอะต้องรอให้โล่หายไปก่อนนะถึงเราจะได้รับนะฮะอาจจะไม่เหมาะกับทีมเลนอย่างมากนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่มีแครอทนะครับเราจะใช้ skill นี้ไม่ได้แต่เมื่ออัปเกรดปลุกพลังเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้รับแครอทมาเมื่อเริ่ม turn ทุกรอบนะครับแล้วก็กดตีธรรมดาไปฮะ โดนตีไปแล้วนี่ฮะโอ้ยก็ได้รับแครอทมาเรียบร้อยแล้วครับผม บอกได้เลยว่ากดเร่งแถบ turn ไป เร่งให้ตัวเองไม่ได้นะครับนอกจากเร่งให้เพื่อนๆในทีมนะฮะขอเร่งเป็นเซเมเลยแล้วกัน อ่า ก็ตามจำนวนแครอทที่มีอยู่นะฮะที่สามารถเร่งได้แต่ถ้าไม่มีแครอทอยู่ก็เร่งไม่ได้นั่นเองนะครับ แครอทนี้ติดยากมาก เอ้ยไม่ยากอยู่นะ เอ้ยได้มาอยู่ได้มาอยู่นะครับผมฉะนั้นเล่นเป็นสายป้องกันน่าจะโอเคฮะเมื่อเริ่ม turn เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็โยนแครอทไปอีก ปึ๊บ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ขี้โกงมากถ้าอัพ skill เต็มเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมว่าโหดเลยอะยิ่งไปสู่ทีมป้องกันนะครับอย่างเจ้าหญิงคากุยะนะครับผมเข้าคู่กันมากแต่ตัวละครเราต้องมีก่อนนะถึงจะเล่นได้ฮะงั้นเล่นลำบากสุดๆเลยทีเดียวนะครับผม ปี๊บแครอทสองหัวนะฮะ ฟาดเข้าไปหนึ่งที หวดมาอ่าได้รับหนึ่งแครอท แครอทที่สองแครอทที่สองไม่โผล่จริงๆเหรอ โอ้โห โอเคโผล่ในดอกสุดท้ายนะครับเรียกว่าโดนตีไปหกทีนะฮะขึ้นมาสองแครอท อิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อเริ่ม turn นะครับได้รับแมวกวักก็เพิ่ม skill ไปอีก บีบเข้าไปฮะ ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับทีม speed สักเท่าไหร่นะฮะต้องเน้นเป็นเกมยื้อเท่านั้นถึงจะโอเคนะครับผมงั้นก็เล่นยากมากๆเลยทีเดียวฮะอ่ะโลไปก่อนฮะ อืมอืมอืมเอาให้ตัวนี้แล้วกันบีบ อ่ะเดี๋ยวลองดู auto เลยแล้วกันนะ อ๋อลืมเปิด skill อีกฝั่งหนึ่งครับผม มา น้องกระต่ายน้อยปึ๊บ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  ลองดูใน auto ฮะโอ้ยตีไปธรรมดาด้วยนะครับ ไม่ใช่แครอทนะฮะ ปึ๊บ เซเมกลางโลแล้วอือหือ ดับดิ้นกันไหม ดับดิ้นกันไหม จีบ มีแครอทสี่หัวฮะโอเคนะครับโจมตีก่อนเพิ่มแถบ turn แล้วก็ลบสถานะให้เพื่อนได้อีกด้วย บอกได้เลยว่าขี้โกงฮะ ถึงเป็นตัว R ตัวหนึ่งก็เถอะนะครับถ้าเลือกใส่มิตามะสายถึกดีๆนะฮะโคตรโกงโคตรโกง ฟาดเข้าไปหนึ่งดอกฮะ ตัวละครนี้นะครับจะใช้ skill ก็ต่อเมื่อแครอทเต็มเรียบร้อยแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ อือหือ มาดูกันว่าเขาจะใช้หรือเปล่าฮะสามแครอท เอาใช้อยู่ใช้อยู่นะครับ เรียบร้อย สุดยอดถือว่าเข้าแก๊ปอยู่ฮะ ป่วนได้ทำให้ฝั่งตรงข้ามโคตรหัวร้อนโคตรโหดนะครับแต่ auto นี่ก็ยังมีลำบากลำบากนิดนึงนะฮะแต่ตัวละครนี้ไม่เหมาะกับการลงดันอย่างมากนะครับอาจจะมาใช้ PVP หรือป่วนในหมากร้อยพูดนะครับหรือถ้าเราเล่นสายลงดันข่าวลับนะครับเน้นเป็นยื้อหน่อยเป็นยื้อหน่อยก็ตัวนี้สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเอามาเพิ่มแถบ turn ได้เมื่อแครอทถึงนั่นเองนะครับเป็นตัวหนึ่งที่โอเคแต่มิตามะหรือทีมเนี่ยต้องเล่นเป็นทีมยื้อหน่อยนะครับเพื่อที่เราจะได้รับผลของตัวนี้ได้แบบเต็มที่นะครับแต่มิตามะช่องสองเนี่ยถ้าแนะนำจริงๆก็ขอให้เป็น speed ดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้ออก turn ไวหน่อยเอาละครับ part นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe แล้วเจอกันใหม่ part หน้ากับเกม Onmyoji คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับไปเลยครับ